มาจากทุกคนก็มาอยู่ในช่วง recap เมาส์มอยเมาส์ฉ่ำกับปิ่นภักดิ์ EP ที่ 5 เนาะ มาค่ะผู้ support ทำดั้งให้ฉันนะกำลังดูอยู่ใช่ไหมนี่ <laughs> ผู้มีพระคุณที่ไม่ใช่ดูแต่ reaction อย่างเดียว โอ้ย EP นี้มันหวานนะมันหวานแบบหวานน้ำตาล 500 feel แบบ EP ที่แล้วใช่ไหมที่ยายปิ่นไม่เข้าใจเรื่องการจูบต่างๆใดๆยายอานินก็เลยสาธิตให้จนกระทั่งมันเลยเถิด กลายเป็นแบบจูบด้วยความปรารถนากันนั้น ซึ่งแบบเขาก็ได้แค่จูบไงในช่วงแรก คือยายปิ่นน่าจะเขิน เนาะ feel เขินแบบทำตัวไม่ถูกก็เลยทำตัวออกห่างยายอานินทำเป็นเมินยายอานิน ยายอานินอยากจะเจอก็ไม่เจอหายหน้าหายตาให้ส่งยายก้อยเนี่ยมารับหน้าแทน คือถ้าฉันเป็นยานินตอนนั้น ฉันจะกรี๊ดใส่ยายก้อยเลยว่า ไปเรียกเจ้านายเธอมาเดี๋ยวนี้ฉันเบื่อหน้าเธอเต็มทีแล้วยายก้อยอ๋อยายคุณปิ่นนะน่าจะทำตัวไม่ถูกอ่ะอุ้ยฉันจะต้องทำไงดีอุ้ยแล้วฉันจูบกับแบบ ยายอันนินที่ฉันเห็นเป็นเพื่อน ใช่ไหมเป็นเพื่อนเป็นเจ้านายมาก่อนหน้านี้คราวนี้พอเยอันนินน่ะไม่ได้เจอเยปิ่นแบบนานข้าวนานข้าวมันก็จะ feel แบบ ตรอมมาแบบเฮ้ยทำไมเขาถึงเมินฉันทำไมเขาถึงหนีหน้าฉันอย่างนี้ล่ะแล้วก็แบบมานั่ง วาดรูปเขาร้องไห้โอ้ เนาะว่าแบบอุ้ยฉันทำอะไรผิดหรือเปล่านะ ประมาณนี้แล้วคราวนี้แบบพอนอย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 เราก็เลยป่วยเชียร์นี่ก็คือล้มป่วยไปเลย ฉันก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องเนี่ยบทเนี่ยต้องแบบเฮ้ยให้เยนินป่วยแล้วไงให้ปิ่นค่ะมาดูแล ซึ่งเยปิ่นก็ อุ้ยเห็นยานินป่วยคือฉันต้องมาดูแลแล้วแหละ ฉันจะทำตัวห่างเหินอย่างนี้ไม่ได้เนาะซึ่งคราวนี้เยปิ่นก็มาดูแลเยนินจ้ะฮะ เลิศ ก็คือมาไง feel ไงเช็ดตัว คือยานินก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่าให้ใครมาเช็ดตัวฉันนะฉันจะเช็ดเองแบบฉัน feel ห่วงตัวเนาะแต่แบบกับเยคุณปิ่นยานินไม่ห่วงตัวสักนิดเลยจ้ะให้เยปิ่นมาเช็ดตัวให้แบบ ลึกซึ้งให้ต้องใช้คำนี้ได้ไหมหืม feel แบบเช็ดตัวหวานอะแน่แล้วคราวนี้ไงเยปิ่นน่าจะ feel เขินแบบทำตัวไม่ถูก ฉันก็แบบไม่กล้ามอง ฉันก็เช็ดตัวเขาไปแบบนั้น เนาะแต่คือเอาจริงป่ะฉากที่เย อันนินถอดเสื้อให้เยปิ่นเช็ดตัวคือฉันไม่คาดไม่ฝันคือฉันไม่ได้โฟกัส คือรู้ตัวอีกทีอ้าว เยอันนินถอดเสื้อตอนไหน อันนั้นฉันงงจริงคืออยู่ดีๆคือยานินถอดเสื้อพร้อมให้ยายปิ่นเช็ดตัวให้เราจ้ะ นะคราวนี้ป่วยก็ feel อ้อนเขาแล้วก็แบบขอนอนตักเขาได้ไหม เนาะแล้วคราวนี้ไงต่อยานินก็ feel บอกว่าเนี่ยฉันแบบรักเธออย่างนี้ฉันคิดกับเธออย่างนี้นะแบบว่าเนี่ยคุณปิ่นเป็นคนที่ฉันแบบว่านึกถึงตอนก่อนนอนอะไรต่างๆใดๆแบบว่าห่วงว่าแบบเอ้ยตอนเยปิ่นอยู่กับใครคนนั้นคนนู้นคนนี้ก็จะห่วงประมาณนี้ feel บอกความรู้สึกนะว่าแบบที่ฉันรู้สึกกับเธอเนี่ยคือมันไม่ธรรมดาเยอนินก็ถามเยปิ่นว่าแบบรู้สึกยังไงเยปิ่นก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่รู้ตอนนั้นเยปิ่นนะก็แบบสับสนคราวนี้พอเหมือนคุณพ่อของเยพี่เอื้องฟ้าคือน่าจะตุยเย่ฮะ feel ตุยเย่แล้วเยอนินก็แบบพี่อนันต์พี่อานนท์อะไรอย่างเงี้ยทั้งแบบเจ้านายในวังนั้นทั้งหลายคือต้อง feel มาแบบร่วมงานเยเอื้องเนี่ยฉันว่าชอบเยอนินแหละเนาะ feel ให้เยอนินเนี่ยปลอบกอดปลอบโอ้ feel ร้องไห้ฉ่ำเยเอื้องก็ไม่ feel น่ากลัวป้าเยปิ่นสู้ได้อยู่แล้วเยปิ่นน่าจะชนะขาดลอยคือเยเอื้องเนี่ยเป็นแค่แบบ feel ลูกเจี๊ยบที่จะแย่งเยอนินคือฉันไม่กังวลฉันไม่กังวลเยเอื้องเลยเนาะแต่คราวนี้แบบ เยปิ่นนะ feel ห่างกับแบบเยอนินนะเยอนินไปแพร่เนาะไปทางเหนือนู่นเยปิ่นก็ได้มีจังหวะคุณคิดว่าเฮ้ยที่อนินพูดมาเนี่ยคือแบบฉันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเฮ้ยแบบฉันชอบเยอนินหรือเปล่าเนาะเพราะแบบสิ่งที่เยอนินพูดมาคือแบบมันตรงกับฉันหมดเลยนี่คราวนี้ก็เหมือนจะ feel คิดได้นะแล้วก็แม่ feel รอเยอนินกลับมาซึ่งระหว่างนั้นเนี่ย ชิปริกค่ะชิปริกสาววายท่านหนึ่งของในยุคสมัยนั้นสาววายคนแรกในประวัติศาสตร์เนาะก็ได้ feel แบบ ชงไปแงแบบว่าให้เยปิ่นเนี่ยฮะหึงก็ feel บอกว่าเนี่ยเยอันนี้เนี่ยต้องไปกอดแบบปลอบเยคุณเอื้องแน่ๆเลยทำให้เยปิ่นหึงคราวนี้จ้ะเยปิ่นก็เลยรอให้เยอันนินกลับมาพอเยอันนินกลับมาปุ๊บเยปิ่นรีบวิ่งไปหาเยอันนินทันทีเลยจ้ะแล้วพอไปหาเยอันนินปุ๊บเยอันนินก็ได้ให้ปิ่นคู่มาเนาะว่าแบบอยากให้ใส่คู่กันคราวนี้แหละเยปิ่นก็ได้สารภาพบอกว่าเนี่ยที่แบบท่านหญิงเคยถามอะว่าแบบรู้สึกยังไงคืนนี้รู้คำตอบแล้วนะซึ่งคำตอบก็คือจุ๊บหนึ่งทีจ้ะเสร็จแล้วปุ๊บฉากจูบมาเลยจ้ะแล้วก็โซะ เฮ้ยคือแบบคู่นี้มันเป็น feel จูบแบบนวลน้องนวลน้องตานวลน้องแบบ อ๋อมัน feel แบบ ฉันพูดไม่ถูกมัน ละมุนอ่ะ feel ละมุนละมุนนีมากคุณพี่นี่ราคานี้ปึ้งปึ้งปึ้งจูบปัวจูบปัวล้มตัวลงเตียงฮะ เนี่ยจะโซะเอ้ยแต่ EP หน้าฉันเห็นเพราะว่าน่าจะโซะกันแล้วนี่ แต่ EP หน้าสิดราม่ามันเริ่มมาแล้วคุณพี่นะ คือยายอนินน่าจะต้องกลับไปเมืองนอกเมืองนาแล้วคือไม่รู้จะรีบกลับทำไมฮะยายพี่อันนันต์จะรีบอะไรนักหนา คือเขาเพิ่งรักกันเพิ่งโซะกันไปเมื่อคืนเองแล้วเขาบอกว่าอาทิตย์หน้าจะให้ยายอันนินไปเมืองนอกแล้วน่าจะต้องไปเรียนต่อแล้วใช่ไหม feel ต้องห่างกันอีกแล้วและฉันว่าพอ feel ห่างกันอีกเนี่ยก็จะมีคนแบบมือที่สามเข้ามานะแล้วจะทำให้คู่เนี้ยแตกแยกแตกคอกันแล้วก็หึงแล้วก็ประชดกันไอ้ feel เรื่องจะประมาณนี้คือฉันน่ะหรือฉันออกทะเลไปไกลฉันก็ไม่รู้เพราะฉันน่ะเดาเรื่องอะไรก่อนนั้นเนี่ยคือผิดหมดน้องฉันไม่เคยเดาเรื่องไหนถูกเลยโอเคก็จบไปแล้วสำหรับการ reaction recap เมาส์มอยเมาส์ฉ่ำกับปิ่นภักดิ์ EP ที่ 5 วันนี้นางลิชชี่ล่อตัวไปนะจ๊ะ <laughs> โอเคไปจ้ะทุกคนเจอกันบ๊ายบาย